เอาละครับผมท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะครับกับไคเซอร์ครับผมกับเกม The Metal Gear The Phantom Pain นะครับผม โอเคเราจะไปลุยกันต่อเลยนะฮะกดยืนยังไงวะเนี่ยโอเคกด C ครับยืนนะครับผม เราจะไปลุยภารกิจกันต่อเลย ภารกิจนั้นก็คือ
Please select a mission.
ปึ๊บ ภารกิจที่ 35 นะครับผม ตอนนี้ยังรับไม่ได้ครับต้องเรียกฮอมาก่อนนะครับผม เอาฮอมา เรียกไงเนี่ยไม่เล่นนานนะครับ เฮลิคอปเตอร์นี่ไง มารับหน่อยครับ
Please select landing zone confirmed.
นี่ก็ได้ นี่ทดสอบยิงปืนครับผม ไหนฮอ อ๋ออยู่นั่นไง เนื่องจากไม่ได้เล่นนานนะครับผมทำให้ อาจจะลืมไปบ้างนะครับไม่บ้างละเยอะเลย ยังไงต่อรอใช่ไหม โอเค ออกปฏิบัติการได้ ผมเป็นนมสนิก บ้านใครเนี่ย ซีสันสุชาติจริง ดำทะมึนเลยครับ ซ้อมยิงครับซ้อมยิง เอาครับเราไปลุยภารกิจกันต่อเลยดีกว่านะครับผม โหลด ภารกิจที่เราจะไปก็คือ เดี๋ยวเพิ่งมาบุกอะไรตอนนี้ไม่สนนะครับ
Please select a mission.
Cursed Legacy นี่ครับผม ภารกิจก็คือ เก็บคอนเทนเนอร์2อัน นะครับเหมือนจะมีแร่อะไรบางอย่างอยู่ในนั้นนะครับผม
Mission accepted.
ภารกิจไม่รู้ในชัดนะครับว่าอยู่ตรงไหนบ้างเราลงที่ไกลที่สุดไปก่อนนะครับ
Heading to Central Africa.
เดี๋ยวปฏิบัติภารกิจก็เราจะปฏิบัติการตอนกลางคืนนะครับผม
Deploying.
รอสักครู่ครับ Cursed Legacy นะครับผม
Boss, Code Talker's research has been stolen. The research materials have been packed into two containers and hidden in the jungle southwest of the mansion.
งานวิจัยของ Code talker ถูกขโมย เป็นแร่อะไรบาง อย่างนะครับอยู่ในคอนเทนเนอร์
Enemy extraction choppers will be there any minute.
เก็บมันกลับมา
You have to find and retrieve those containers before they arrive. That area's being guarded by zero risk security.
นี่คือกลาง คืนนะครับผม
Their client is XOF.
แล้วตอนกลางคืนนะครับ
If the choppers make off with the containers,
สว่างไสวมากครับผม
that research will end up in Cypher's hands. That cannot be allowed to happen. One other thing, boss. We need a cargo-capable Fulton extraction device to recover the containers.
รู้แล้วรู้แล้ว
Use your iDroid to order its development and have it dropped in.
ลง
Be careful down there, boss.
เป้าหมายเราอยู่อีก200กดแท็บดูก่อนนะครับผม ตอนนี้
The map has been updated.
เป้าหมายบริเวณนี้นะครับ จริงในโลแถวนี้น่าจะใกล้กว่านะครับผมเราเลือกลงผิดนะฮะ คือไม่รู้ไง อ่ะช่างมันครับ จังหวะนี้เราก็วิ่งไปให้เร็วที่สุดครับผม หวังว่าคงไม่รู้เจอตัวเร็วๆนี้นะครับ
Enemy presence detected. The map has been updated.
อีก100 กว่าเมตรนะครับผม ถือว่าไม่ไกลครับ
Enemy presence detected. The map has been updated.
งั้นจะเจอ อะไรบางอย่างนะครับ แล้วเราจะไปยังไงเอ่ย มันเป็นหน้าผาครับท่านผู้ชมครับ ทางนี้ขึ้นได้ไหม อุ้ย ไม่ใช่ กดเอาไม่ใช่กด E นั่นแหละ วันนี้ไปได้ไหม ไม่ได้ หรือว่าต้องข้ามสะพาน ข้ามสะพานจริงด้วยครับ ต้องข้ามมาตรงนี้นะฮะ ไป ไอ้หางอีก90 กว่าเมตรอยู่ข้างหน้านี่เองครับอู้ตก เจริญ มัวแต่ดูแผนที่ครับผมไม่ดูทางเลย ครับสวัสดีครับวิ่งครับวิ่ง
Extraction arrived at Mother Base.
สองก่อน โอ้โห
Analysis complete.
They must know where the containers are.
รู้สึกว่าทหารจะใส่
Analysis complete.
If you can just squeeze it out of them.
เกราะแบบ
Analysis complete.
ใส่หมวกใส่เกราะแบบอย่างหนาทั้งนั้นเลยครับ เราต้องทำยังไงก็ได้ให้ไปแบบ ฝ่ายตรงข้ามไม่ได้รู้ตัวนะครับผม วัด ไหนแลนด์ไมล์
Analysis complete. Analysis complete.
แต่ละคนนะครับ ค่อนข้างจะมีความสามารถสูงนะครับผม แต่เราไม่สนครับ เป้าหมายของเราไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ
You have arrived at your destination.
Boss, looks like they're stepping up security around the targets. Watch yourself.
เตือนอะไรสักอย่างนะครับ ซูมก่อน
Analysis complete.
ส่องดีๆครับ เรามีหมามาด้วยครับ ค่อนข้างจะปลอดภัยครับผม อย่างน้อยมันก็บอกเราก่อนว่ามีศัตรูแถวๆไหนครับ ตอนนี้เราก็กำลังย่องนะครับผม แต่ความระทึก มองเลยสุดยอดเลยครับ
Analysis complete. Analysis complete.
เอาโห คนนี้นี่สุดยอดไปเลย เราจะเอายังไงกับมันเลย ปืนก็ยิงไม่เข้า สถานการณ์คับขันแล้วครับผม เราต้องดูเวรยามก่อนนะครับ เอากำมาเนี่ย เอาสายตา
Our early warning radar still hasn't picked up the enemy choppers. But it's only a matter of time before they arrive.
ผมลืมเอาระเบิด ยานอนหลับมาครับ เอาชิบแล้วครับ เป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดแล้วผม ขอ restart mission แป๊บ ครับ
Your targets are two containers. Locate and extract them both.
You have arrived at your destination.
เหมือนเขาจะเปลี่ยนตำแหน่งนะครับผม
Boss,
พอเข้าใจแล้ว ครับ
looks like they're stepping up security around the targets. Watch yourself.
เราต้องค่อยๆรออย่างมีความหวังครับผม
Guards,
Analysis complete.
they must know where the containers are. If you can just squeeze it out of them.
Analysis complete. Analysis complete.
เป็นเกมแนวลอบเร้นนะครับ ต้องเข้าใจถึงความยากลำบากนะครับผม
Analysis complete.
คนสุดท้ายก่อนนะครับ เท่าที่ดูนะฮะ เพราะว่าถ้าเก็บคนแรกๆก่อนเนี่ย คนท้ายๆก็จะเห็นนะครับผม ซุ่มไว้ รอครับ รอ รออย่างมีความหวัง ปืนที่พกมานะฮะ ไร้ประโยชน์สิ้นดีครับผม ไม่รู้ว่าเราพกระเบิดอะไรมาบ้างนะฮะ ไม่มีนะครับ ระเบิดแบบนอนแบบนี้ก็ไม่มีนะฮะ มีแต่ระเบิดมือ ยานอนหลับ แมกกาซีน ปืนกล ติดลำกล้อง โอเค ก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรครับ เดี๋ยวเราก็ค่อยๆย่องแอบเข้าไปตุ๋ยตูดมันนะครับ มันมีอีกคนเหรอ
Our early warning radar still hasn't picked up the enemy choppers. But it's only a matter of time before they arrive.
คิดว่าเราจะต้อง เอา เราจะต้องเร็วกว่านี้ครับ นี่เนี่ย
I've updated the info on your iDroid.
The map has been updated.
Take a look. The PF soldiers have no idea what's in those containers.
เรารู้ ตำแหน่งที่แล้วครับ
Strictly a need-to-know basis. Subject on board. Leave the rest to us.
Caution, rain approaching.
ฝนตกนะครับผม ปัญหาใหญ่คือไอ้พวกที่มาคุมเชิงอยู่ตรงนี้นะฮะเราจะทำยังไงกับมันดี กดแมปดูนะครับ ดูเหมือนจะไม่มีทางเลาะไปนะฮะมีทางเดียวที่จะไปได้นะครับผม แล้วมันก็มองเราอยู่นะฮะ จังหวะนี้ เฮ้ยฮึบ เอ๊ะทำยังไงดี ถ้ามาหันไปคุยกันนะ ชิบหายละ น่าจะมีอะไรหลอกล่อมันนะครับ อะไรดี เอา เอาละมึง ไปละไปละไปละ เราแอบอยู่ครับมันไม่เห็นครับ อับสายตา เยี่ยมมาก หันหลังหันหลัง นั่นแหละ นี่ครับมันยังไม่รู้ตัวครับ
He's coming too. Roger that.
มีอะไรจะพูดไหม
The map has been updated.
เยี่ยมมากนี่หนู เรามีอยู่2คอนเทนเนอร์นะครับที่เราจะต้องไปเอานะครับใกล้ที่สุดคือ150 เมตรนะครับผมเราไปเอาตรงนี้ก่อน อะไรเหลืองๆ
Subject on board. Leave the rest to us.
มันจะมีอะไรบางอย่างอยู่ตรงนั้นนะครับ ZRS Soldier ยังไม่สนนะครับผม ไว้เป็นภารกิจรองแล้วกัน
Analysis complete.
โอ้โหแต่ละคนครับจริงๆทั้งนั้นครับ
Visibility in the jungle isn't great. Watch out. You could run into the enemy at any time.
Please feel the roots, the branches become one with the forest. The forest is aware of the enemy's noise. You must be too.
นะครับเราจะใช้อุปกรณ์เสริมนะครับ นั่นก็คือ อ้าวไม่ได้ครับอันนี้มันเดินมาพอดีครับ ถ้าใช้ตอนนี้ก็จะซวยนะครับผมต้องอดใจรออย่างมีความหวังนะฮะ
Wat dink jy van die nuwe geweer? Nie sleg nie. Dit bekommer dat al die
อย่าเพิ่งพูดกันครับไปสำรวจก่อนไป เยี่ยมมากแยกกันได้แล้ว เก็บครับ
You gonna extract him?
อ้าวกำ มันรู้ตัวแล้วครับ ไงนะครับทีนี้
Enemy presence detected. The map has been updated.
Subject on board. Leave the rest to us.
ตามมันหัวมาครับ
CP, dis Zulu 10. Iets die mooi te werk om uit te check.
โอ้โห
Stuur bevel.
You gonna extract him?
ตอนนี้ผมกำลังใช้สมาธิอย่างสูงนะครับ ในการ
Enemy presence detected.
ลากตัวละครพวกนี้ออกจากกันนะครับ
The map has been updated.
เรียบร้อย
Subject on board. Leave the rest to us.
เรียบร้อย ไม่ทันหรอกไอ้หนู โอเคครับ เราจัดการเคลียร์พื้นที่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับผม
You gonna extract him? Target extraction confirmed. That leaves one target to go.
ในสุดแล้ว ก็
Take care of the next one.
จัดการแล้วหนึ่งกล่องนะครับผมเหลืออีกกล่อง
Boss,
หนึ่ง
our early warning radar just picked up the enemy choppers.
อีก8 นาทีนะครับ เราต้องไปเอากล่องตรงนู้นให้ได้นะครับ
ETA. Hurry up and extract the target.
You can't go firing on the XOF choppers. If we attack XOF now, it'll be a declaration of war against Cipher itself. That time will come, but it's not now.
มีเวลาอีก8 นาทีครับผมในการที่จะ เอาคนพวกนี้เอาของออกไปนะครับผม โอเคมันสนใจเราแล้ว เอากำ ชิบแล้วครับโอ้ยทู เอื้อกตาย Checkpoint checkpoint
Boss, what happened? Boss!
Target extraction confirmed.
The weather will
That leaves one target to go.
เราต้องไปเอา
Our early warning radar just picked up the enemy choppers.
อันนึง นะครับผม ในเวลาอีก8 นาทีนะครับด้วยความเร็วสูง
ETA. Hurry up and extract the target.
เราจะต้องอ้อมไปครับ
You can't go firing on the XOF choppers. If we attack XOF now, it'll be a declaration of war against Cipher itself. That time will come, but it's not now.
Analysis complete.
คนมันค่อนข้างจะยืนใกล้กันนะครับ ใน7 นาที ใจเย็น เรามาผลัดเปลี่ยนเวรก่อนครับ
Hi, het jy gehoor van die landmyne?
Nee, wat gaan aan?
Haka beplan om landmyne te ontgooi. Ek weet nie waar ons tekort aan manne kry. Kyk waar jy trap.
Wie dink jy praat jy? Asof jy jou eie gat opblaas.
Ontspan, dis 'n grap.
In elk geval, jy's op uitkyk.
Aha.
ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัว
He's coming too. Roger that. Boss, you don't have much time. Move it!
เอา กลับด้วยเลยแล้วกันนะครับ
All right. Target extraction confirmed.
โอ้
We've avoided the worst possible outcome.
ในที่สุดเราก็ทำ ภารกิจสำเร็จครับผม
Exfiltrate the area. Go ahead and call the chopper. You can also exfiltrate the mission area by land.
Extraction arrived at Mother Base. The map has been updated. Extraction arrived at Mother Base.
เป็นภารกิจที่ยาวนานมากครับ
All right. Mission complete, boss.
ได้ A ครับผม เพราะว่าเรารีไป2รอบนะฮะนักแสดงโดย Code talker อ้าวอ่านไม่ทันนะครับช่างเถอะ
Boss, we got Code Talker's research materials back in one piece. The medical team has them under lock and key in the quarantine facility.
ในนั้นมี เกี่ยวกับ
The materials should help the research into the vocal cord parasites.
โรคที่เรา เป็นอยู่นะครับผม เป็น vocal cord parasite ครับ
Cipher won't be getting their hands on them now.
Legendary Soldier 1ตัวนะฮะ2ตัวนะครับ Elite Soldier อีก1ตัวนะครับผม2ตัว3ตัว รับเลยได้ไหม อ่ะ skip เลย งั้นก็ขอบคุณผู้ชมทุกคนนะครับที่รับชมนะครับ ผม
Side ops list.
Boss, about that AI pod you retrieved from Boeing's research facility.
ต่อไปเราอาจจะต้องมาเจอกันอีกทีตอน
Guess what we found inside?
ด่านต่อไปนะครับ
A corpse. Human. The pod maintained a low internal temperature the whole time.
mission ต่อไป ก็เป็น
Very little outside air got in.
mission เดิมนะครับผม
That would have slowed down decomposition. Still, the remains were mostly skeletal.
ครับ แล้วมีอะไร
Estimated time of death is between 6 months and a year ago.
ไซโอฟ ก็ไม่มีไซโอฟอะไรนะครับ
We put the screws to Huey about it.
ผม
Listen to the tape. Turns out it was the body of someone we knew very well.
แปลว่าเราจะต้องเปิดเทปฟังนะฮะบางอันนะครับผม แต่ไว้ก่อนนะครับ ก็ ยังไงก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้กันก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ